นี่นะคะให้ดูรีวิวอีกรอบนึงนะ รุ่นนี้ดีงามนะคะ ช่อง สิบสอง ช่องนะคะ ด้านหน้าเป็นช่องใหญ่ๆนะคะ จะโทรศัพท์หรือจะทิชชู่เปียกห่อใหญ่ๆ ก็สามารถใส่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะช่องหลักตรงกลางนะคะ รุ่นนี้มีมาให้สองสายสะพายนะ สายสะพายสองเส้นสายสั้นสายยาวดีงามเหมือนเดิมนะคะ ช่องจัดเก็บก็คือเลิศตามแบบฉบับฮาดาราสาวๆหลับตาเปิดมาก็หยิบลิปสติกได้ หลับตาเปิดกระเป๋าก็หยิบหาลิปสติก mouth spray ปากกา อะไรต่างๆ ได้สังเกตดูสิของทั้งหมดพวกนี้พอเรามีช่องเก็บให้น้องเขาอ่ะ กระเป๋าจะพลิกซ้ายพลิกขวา น้องก็อยู่กับที่ของไม่หลุดคือแบบทุกอย่างมันอยู่เอ้ยดูดิคว่ำยังไม่ออกอะออกแล้ว เราไม่น่าพูด แต่ว่ามันอยู่ของมันจริง ๆ คือเราคงไม่คว่ำกระเป๋าเราเล่นนะเนาะเวลาเราเปิดกระเป๋าเนาะอันนี้โอเค อันนี้ของอะไรอะ Chanel มัน slim อ๋อรุ่นนี้มัน อันนี้มันแท่งมันเล็ก รุ่นนี้แท่งมันเล็กกว่าชาวบ้านเขามันเลยหลุด แต่รุ่นอื่นแท่งเขาน้องอ้วน แต่จะบอกเลยว่ากระเป๋าทั่วไปสาวๆเจอปัญหาแบบ มันไม่มีช่องใส่ลิปให้ฉันอะถ้าเกิดฉันจะเอากระเป๋าที่ต้องไปซื้อกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแยก กระเป๋าปกติมันมีแค่ช่องใส่ปากกา ซึ่งมันไม่ฟิน เปิดมาก็ยังต้องควานหาลิปอยู่ แต่ฮาดาราใส่ช่องใส่ลิปสติกมาให้สาวๆนะคะ แล้วก็ช่องใส่ตลับแป้ง ฝั่งนี้ช่องใส่หนึ่งล้วงอเนกประสงค์สองช่องและช่องซิปด้านใน safety พื้นที่ตรงกลางพอเราเก็บของไว้รอบๆกระเป๋าเนี่ย มันทำให้ตรงกลางกระเป๋าเราอะเหลือที่ค่ะ เหลือที่แบบว่าใส่ขวดน้ำใส่กล่องแว่นกล่องยา หรือใส่ iPad mini ลงไปได้อีกด้วยนะคะ iPad mini ใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ใส่ iPad mini ได้อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูที iPad mini